นี่คือ Royal Enfield Himalayan 411 ตัว Flat Track นะครับ ที่เราจะได้ขี่เลียนสไลด์สคูณสนาม Thailand Circuit วันนี้ ต้องบอกเลยครับว่าแต่งโดยสำนักซุสและนี่ครับแน่นอนรถแนว Flat Track ถอดเบรกหน้าออกครับ เบรกหน้าจะไม่ใช้นะครับ ก็จะมีแค่ในส่วนของฝั่งที่เป็นก้านคลัตช์อย่างเดียว และต้องย้ำอีกทีนะว่าตัวนี้เป็น himalayan ตัวเก่าอยู่ก็คือตัวที่เป็นหม้อลมนะครับ บล็อก 411 นะ ยังไม่ใช่ตัว 450 หม้อน้ำที่เพิ่งเปิดตัวไปในมอเตอร์โชว์แต่ว่ายังไม่มีการประกาศเคาะราคา นี่ครับ ก็จะมีการใส่ในส่วนของท่อแต่งนะครับ ก็จะมีนี่เลยสกรีนบอกไว้ว่าเป็น race only และช่วงบนครับผมก็จะมีการเปลี่ยนในส่วนของตัวเบาะให้เป็นแบบแปะนี่นะครับฟองน้ำแปะอยู่บนชิ้นที่เป็นไฟเบอร์บั้นท้ายครับนี่เปลี่ยนในส่วนของตัวเบาะแล้วก็ตัวชุดบั้นท้าย ให้เป็นรถสำหรับสไตล์แข่ง โดยที่ถังน้ำมันเนี่ยก็ยังเป็นถังน้ำมันเดิม แน่นอนครับรถแข่งก็ถอดไฟหน้าไฟท้ายทิ้งออกไปนะ คือมันไม่จำเป็นต้องใช้ครับ และก็จะมีแบบตัวเลข run number ของสไตล์รถแข่ง แฮนด์เท่าที่ดูครับก็จะเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับนี่อ่ะสวิตช์ประกับสวิตช์อะไรเงี้ยก็ยังถือว่าใช้ของเดิมปกติ เพียงแค่ถอดในฝั่งของตัวก้านเบรกออกไปเท่านั้นครับ ก็เลยจะเห็นว่ามันดูโล้นๆลักษณะแบบนี้ เพิ่มเติมครับในส่วนของล้อเนี่ย รถ Flat Track จะใส่ขอบ 18 นิ้วทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ จะเป็นขอบเท่ากัน แล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยก็คือเรื่องของดอกยางครับ ดอกยางเนี่ยเขาจะเอียงขวานะครับผมเพื่อเข้าโค้งซ้ายเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคือลายดอกยางมันจะเหมือนกันเลย ทั้งทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับ เพราะว่า Flat Track เนี่ยมันจะมีแต่ turn left turn left turn left อย่างเดียวเท่านั้นครับ